สวัสดีครับ การมีไฟโซล่าเซลล์มันก็ดีอย่างนี้แหละครับ เวลาไฟดับอย่างนี้ดับเป็นเวลา สองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ไฟแบตเตอรี่ยังโอเคนะครับ สองชั่วโมงกว่านะครับ ก็ยังติด ได้อยู่สิบ สิบโวลต์นะครับเหลือยี่สิบเอ็ดโวลต์ ผลิตไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมบ้านผมใช้ไฟอยู่ หนึ่งหลอด หกสิบห้าวัตต์นะครับ กับตู้เย็นนะ ตู้เย็นตัดไปแล้วนะครับ นี่หลอดไฟนะครับที่ใช้กับโซลาร์เซลล์ เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ครับ นี่ครับ สว่างอยู่หลังเดียวครับ สว่างอยู่หลังเดียวครับ ที่อื่นมืดหมดนะครับ มืดหมดเลย ครับ ที่เห็นนั่นก็โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์ประตูรั้วครับ มืดหมดเลยนะครับโอ้โหแม่เจ้า มืดหมดเลยนะครับที่เห็นนะครับ หลังจากฝนตก ตอนเย็น นะครับ เนี่ยบ้านผม มีไฟหลังเดียว ก็ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ สุดยอดครับ ติดไว้ครับติดไว้เป็นระบบ off grid นะครับใช้แบตเตอรี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับตั้งแต่ติดตั้งมามีวันนี้ครับคุ้มมากเลยครับ สว่างไสวครับ หลอดร้อยห้าสิบวัตต์ แจ่มไหมนะครับแจ่มไหม อันนี้เครื่องผลิตไฟก็อยู่ที่ เอ่อสองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ ใช้ไฟอยู่ที่หกสิบห้าวัตต์ ไฟแบตเตอรี่อยู่ที่ยี่สิบสองจุดสองโวลต์นะครับ ก็ จะเหลืออยู่สิบเก้าโวลต์มันถึงจะตัดนะครับ มันจะไม่ตัดเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น ให้ คติสอนใจดีๆนะครับ นี่ฮะ สิบสองโวลต์นะครับ แจ่มๆนะครับ นี่ครับ นี่อินเวอร์เตอร์นะครับใครอยากใช้รุ่นนี้ครับแนะนำครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ